กิจกรรมความเพียรห้า ครั้งที่ เก้า รหัส สามแปดหนึ่ง บทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปเตนะ มิคทาเย ตัตระโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตาปัพเพชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามันสุขานุกานิยาโคหีโน คัมโปคัมโมโปถุชนิโก อนะริโยอนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลิมาถุนุโยโคทุโขอนะริโยอนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปาสยามะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสยามะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโขเสยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชิโว สัมมาวายโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสยามะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขะ อริยสัจจังชาปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกะปริเทวะทุกขโมทะนัสสุกปายาสุทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกขาวปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนะระภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุปทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจังยาตัณหาโนปโภภวิภานันทิราคะสหสตาตัตระตัตราภิ นันทินี เสยยทีถังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโธจาโคปตินิรักโขมุตติอนารโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมะโขเสยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโคอุทปธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชาอุทปธิอโลโกอุทปธิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริญญาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ อิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจันเตติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัน จังปหาตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปะหีนันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ อิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจันเตติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจจัง สัจฉิกะตัพพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธ อริยสัจ จัง สัจฉิกะตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ อิทังทุกขนิโรโธ คทามินีปฏิปทา อริยสัจจันเจติ เม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธ คทามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธ คทามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภา วิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนุสุเตสุ ธัมเมสุ จักขุง อุทปทิ ญาณัง อุทปทิ ปัญญา อุทปทิ วิชชา อุทปทิ อโลโก อุทปทิ ยาวกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจเจสุ เอ วันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิเนวา เนวะตวาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสมาลเกสพัมมเกสัสสะมนะธัมมะนิยาปชายะส เทวมนุสนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัม พุทโธปัญจัญญาสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จตุสุ อริยสัจ เจสุ เอวันติปริวัฏฐัง ทวาทสาการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิ อัฏฐหัง ภิกขเว สะเทวะเก โลเก สมาละเก สะพรัหมะเก สัสสะมะณะพราหมะนิยา ปะชายะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตะรัง สัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธ ปัญจญาสิง ญาณัญจะ ปะนะเม ทัสสะนัง อุทะปาทิ อะกุปปา เม วิมุตติ อะยะมันติมา ชาติ นัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิทะมะโวจะ ภะคะวา อัตตะมะนา ปัญจะวัคคียา ภิกขุ ภะคะวันโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยยากะระณัส นัสมิง ภิญญานะมานะ อายัสมันโต โกฏัญญัสสะ วีระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปะทิ ยังกิจจิ สมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมาเทวา สัทธะมานุสาเวสุง เอตัม ภะคะวา พาราณสียัง อิสิปะเตนะ มิคะทะเย อนุตตรัง ธัมมะจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สัมมะเนนะวา พรัหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรัหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมันติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จตุมหาราชาชิกา เทวาสัทธมานุสาเวสุง จตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตวาติงสาเทวาสัทธมานุสาเวสุง ตวาติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ยามาเทวาสัทธมานุสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ดุสิตาเทวาสัทธมานุสาเวสุง ดุสิตานัง เทวานัง สัตวา นิมา นรตีเทวาสัทธมานุสาเวสุง นิมา นรติมีรตีนัง เทวานัง สุตวา ปรนิมิตวัน นิ ปรนิมิตวสันวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุง ปรนิ นิมิตวส วันตีนัง เทวานัง สุตวา พรัหมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุง เอตัม ภะคะวา พาราณสียัง อิสิปะ เตนะ มิคะทะเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัต ตันติ อัปปวัตติยัง สัมมะเนวะนะวา พรัหมะเนนะวา เทเวนะ วา มาเรนะวา พรัหมุนาวา เกนะจิวา โลกัสมันติ อิติหะเตนะ คะเนนะ เต นะมุหุเตนะ ยาวะ พรัหมโลโก สัทโธ อคุคัน คันคัญฉิ อายัจจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุ สังปะกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโน จะโอลาโล โอภาโสโลเกปาตุระโหสิ อติกัมเมวะ เทวานัง เทวานุภาวัง อัถโข ภะคะวา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิ วาตโก โกฏัญโญ อัญญาสิวาตโก โกฏัญโญติ อิติหิ หัง อายัสมโต โกฏัญญัสสะ อัญญาโกฏัญโญเตวะ นามัง อโหสีติ